เออ เอาดีๆ สน ไปกับเซียนปั่น
ใหญ่เล็กจัง ก็กับดักโบราณมาดัก ช่อนเยอะ
เป็นจั่งใดกับดักโบราณ
ที่เขาดักปลาช่อนนั้น ที่บ้านเรา
โอ้ ปลาบ่อนอยู่ตัวนี้ ปั่น ผ่านบ่ ไม้นี่ ฮะ บ่ได้ซิดเบ็ดบ่
สามหน่อ สี่หน่อ
ไม่หน่อไม้ครับ
หากินง่ายเกิน ออกหลังบ้านก็เจอ นี่ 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 หน่อนี่น่ากิน
โอ้ย แม่นบ่ล่ะ โอ้ มันสิขึ้นหลายหน่อเดี๋ยวนี้บัด เป็นตามานั่งซิดเบ็ดได้ล่ะเนาะ มาลองเบิ่งบ่ เอ้า ตัดติล่ะ
เอาหน่อไหน
หน่อใดก็เอาตัวที่มันไปเฮ็ดได้เด้ เฮ็ดกินได้
ที่มันหวานๆ นะ
การตัดต้องมีสูตรบ่ การตัด
ตัดต้องถีบเอา
ถีบเอาจั่งใด โอ้ แฮงดีปานนั้นตัวนี่ โอ้ย แม่นบ่น้อง
แข็งโป๊ก
มันสิแข็งคักเด้ ฟันหม่องอ่อนๆ มันติล่ะ
นี่ พี่ดูสูตรบ้านผมอะ
เอาเบิ่งสูตรบ้านโต มันเป็นจั่งใด ถีบผิดเด้ สุนน้อง เลื่อนเด้ น้อง เดี๋ยว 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 เอ๊ะ ถีบจั่งใด
เอาหน่อนี้ใช่ไหม
เออ เอา
หน่อใหญ่ๆ นี่ นี่ บ้านผมแบบนี้นะ
เออ เอาดีๆ สุน <laughs> โอ้ ฝีมือแต่ว่า
สูตรสุรินทร์มันต้องแบบนี้
บ้านอยู่ไสนะ
สูตรสุรินทร์ สูตรสุรินทร์
บ้านอยู่สุรินทร์ เด้ หน่อนั่นผู้บ่เอานั่น ถีบร่วงไปแล้วนั่น มันงอแล้ว
ไหน
ข้างๆ กันนั่นดิ
ไม่โดน
บ่ถืกจั่งใดนั่นดิ โอ้ย มันจังคุ้ยแล้ว โยกหมดแล้วหัวมันน่ะ เอา ฮ่มไผ่นี่เคยมาตกปลาตองด้วยแต่นึง ได้อยู่เด้
โอ้ เละหมด
เอาสิ
เสียดายนี่
เอาได้น้องตัดเลย เอามีดตัดตำๆ ได้สำนักบ่ เอาสิไปเฮ็ด เฮ็ดหยัง เซียนปั่น เฮ็ดหมกเนาะ แม่นบ่
หน่อไม้
หมกหน่อไม้ โอ้ ดอกนี่ เดี๋ยว ที่ปานนักมวยเก่าว่ะ
ได้นะ วัตถุดิบของเรา
วัตถุดิบหากินครับ ง่ายๆ มื้อนี้เอามีดมาอย่างดีเด้ แต่ว่าหากบ่ได้สิปอกอยู่นี่เลยบ่ได้จั่งใด
ตรงนี้นะ บ้านพี่ปอกแบบไหน
ตักอ้ายลืมเลย
ลักหน่อไม้ทิ้งเปลือกไว้ให้เขาอีกนะ
ลักจั่งใดเขาโทรมาบอกนี่ หมู่บ้าน เปียวในเด้อ ซั่นหน่อไม้ สนับสนุนโดย ส.เพชร ผ่านบ่
ผ่าน
ก็ได้เลี้ยวเลี้ยงเลี้ยวหยังไปเนาะ เงินเดือนมันหน่อยบ่
ไม่ กินเหล้าหมด
เงินเดือนน่ะพอได้ใช้อยู่ แต่ว่าเอาไปกินเหล้า กับข้าวนะหากินแบบนี้บ่
พอไหมอะ
พอ กินหลายปานใดอยู่นี่ บ่ ผ่านนี่
อย่าเสียดายนั่นนะ
อุ้ย เป็นไง บ่ได้หยังเลย ได้อยู่ เอาไปเติมกัน แม่นบ่ล่ะ ใส่ร่วมกันได้อยู่บ่
ได้
ไอ้ว่ามาตกอยู่นี่จักเทื่อบ่นี่ มันขึ้นอยู่ ปลากระเดิด
สูตรไหนอะ มีหลายสูตรอยู่
ใส่สูตรใดล่ะ การสับนี่มันต้องมีสูตรนะบ่ การสับ
มี มันต้องเฉียง 45 องศา นี่ อู้ ฟันเอากล้องมา
โอ้แต่ว่าหอมเลยเนาะ
ต้มก่อนไหม
เรียบร้อยครับ
โอ้
หลังจากสับแล้วเราก็เอามาต้มครับ กินกับ ปลาแดก เขาเอิ้นอิหยังก็บ่พริกปลาร้าบ่หรือหยัง น้ำพริก ครับ
พริกอะไรไหม
อาเซียนปั่นโซ่เลย เห็นนี่เพิ่นเบิ่งนี่ฮะ
ปลาร้าบอง
ปลาร้าบอง
สมุนไพร
เอาเสียบ่หน่อไม้นี่ไปสับมาสูตรเด็ดในการ
อายเหม็นเหม็น
ฮะ
เหม็นเหม็น
เหม็นว่าซั่น
นี่ครับ